วันนี้นะคะเราก็จะมาแต่งหน้าลุคไปมหาลัยให้ทุกคนดูกันนะคะ ก็เป็นลุคแบบ ปีสี่ใสๆใสไหมเริ่มจะไม่ใสแล้วมั้ง รองพื้นของแบรนด์โซลานะคะ ชื่อรุ่น Sola Foundation Primer เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ เป็นรองพื้นเนื้อน้ำที่แบบเนื้อบางเบาแล้วก็เกลี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ แถมตัวนี้เขายังมีสารสกัดจากโสมดำที่ช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใสอีกด้วยนะคะ เจอให้ดู นี่ นี่ อันนี้คือเบอร์สองศูนย์นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นเบอร์สามสิบนะ เราก็ขอฝาก Sola Foundation Primer ไว้ด้วยนะคะ จะบอกว่าแบบโซลาเป็นแบรนด์ที่เราชอบจริงๆ คือชอบมาตั้งแต่มปลายแล้วชอบตั้งแต่ที่เขาทำเป็นตัวแบบโซลา บี บี Primer ที่เป็นซองสีม่วงอะทุกคน ตัวนั้นคือเราชอบมาก เราแบบทั้งเราใช้แล้วก็ทั้งแม่ใช้คือชอบมาก มันเป็นอะไรที่แบบเนื้อบางเบาสบายแต่งไปเรียนแล้วดูแบบไม่โป๊ะดูแบบอาจารย์จับไม่ได้เลยอันนั้นชอบจริงๆ ก็เราจะใช้เป็นเบอร์สองศูนย์นั่นเองนี่ นี่ก็จะเป็นหน้าตอนที่ ลง Sola Foundation Primer เสร็จแล้วนะคะ เนียนกว่าเมื่อกี้เยอะเลยนะ ก็จะแบบมีความปกปิดในระดับหนึ่งเลยนะ อย่างเมื่อกี้เรามีแบบรอยสิวเก่าๆอะไรเงี้ย มันก็ ปกปิดได้เลยนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้เลยสำหรับ เมคอัพวันนี้นะคะ
Sola.